สวัสดีครับ อยู่กับผม Xemandeen และเกม Don't Starve Together กับ Roadmap แผนการอัปเดตของเกม Don't Starve Together ในปี 2023 เมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ผู้พัฒนาได้ออกมาพูดถึงแผนการอัปเดตในปีนี้ ซึ่งมีใจความดังนี้ครับ มีใครสนใจ Roadmap อยู่หรือเปล่า โปรดจำเอาไว้ว่า Roadmap นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ชุมชนผู้เล่นได้เข้าใจถึงสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ โปรดเข้าใจว่า Roadmap นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นเข้าใจถึงสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ อะไรเป็นตัวที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจของเรา และเราจะมุ่งเน้นอะไรในปีนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่คำมั่นสัญญาหรือการรับประกันอะไร เราให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าเวลาเสมอ วันที่และตารางเวลาทั้งหมดจะถูกประเมินอย่างดีที่สุดจากความสามารถของเราในปัจจุบัน แฟนเกมที่อยู่ด้วยกันมานานจะทราบดีว่าเรามักจะเพิ่มสิ่งใหม่ๆลงไปในแผนการ ซึ่งมักจะเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กๆน้อยๆ Roadmap อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่อย่างที่เราเคยทำกันมา เราจะแจ้งให้ทราบถ้าหากเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่สำคัญขึ้น สรุปในปี 2022 ที่ผ่านมา เป้าหมายของปี 2022 คือการสร้างเวทีสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปสำหรับ Don't Starve Together ใน Roadmap ที่ผ่านมา เราได้เห็น Year of Catcoon และ Year of Bunny Man เราได้มีการ refresh ตัวละคร Maxwell Wickerbottom WX78 และ Wilson และได้ทำการเผยแพร่อัปเดต Quality of Life หลาย ๆ อย่าง รวมถึงการปรับปรุง Crafting UI ใหม่ ออกแบบ Ancient Guardian ใหม่ Map Quality of Life Change World Preset ใหม่ และ World Setting ใหม่ เปิดตัว Don't Starve Together บน Nintendo Switch และเพิ่มมินิเกมใหม่ ๆ ลงใน Midsummer Carnival ปล่อยอัปเดต Curse of the Moon Key และ A Little Drama เราได้เปิดตัว Twitch Drop 10 Skin อัปเดตแก้บั๊กมากกว่า 50 รอบ พร้อมการปรับแต่งและการเปลี่ยนแปลงความสมดุล ในปี 2022 เป็นปีที่วุ่นวายสำหรับ Don't Starve Together แม้ว่าคอนเทนต์อาจจะไม่ได้เข้มข้นอย่างที่ผู้เล่นบางคนคาดหวังเอาไว้ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้มีความจำเป็นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปี 2023 นี้ และเราพร้อมที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างเล็กน้อย นี่จะเป็นโพสต์ที่ค่อนข้างมีเนื้อหามาก ดังนั้นฉันจะสรุปสั้นๆให้ก่อน แล้วค่อยว่ากันที่เนื้อหา นอกจากนี้เราควรจะต้องบอกว่าเรายังคงทดลองทำอะไรหลายอย่างอยู่และปรับแต่งเพื่อนำมันไปใช้ ดังนั้นเราจึงต้องชี้แจงรายละเอียด แต่เราต้องการให้คุณได้รู้ว่าคุณจะต้องคาดหวังอะไรต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นในปี 2023 เป้าหมายของเราสำหรับ Roadmap ต่อไปคือทำให้ประสบการณ์ของผู้เล่นใหม่ราบรื่น และมอบความท้าทายให้กับผู้เล่นเก่า 3. การอัปเดตคอนเทนต์เกม 2. การอัปเดตการปรับปรุงหลัก อีเวนต์ทั้งหมดตามปกติ Crossover ขนาดพอดีคำที่เก็บเอาไว้เป็นความลับ ฉลองครบรอบ 10 ปี ซีรีส์เกม Don't Starve นอกจากนี้ Roadmap นี้อาจจะไม่ครอบคลุมหมดทั้งปี เนื่องจาก Roadmap ก่อนหน้านี้ใช้เวลาไปถึงช่วงต้นปีที่ผ่านมา ตรงนี้ครับการ crossover ที่พูดถึงอาจจะเป็นการ crossover กันระหว่างเกม Cult of the Lamb เพราะว่ามันมีรูปกับ VO ที่ทางผู้พัฒนาทั้งสองค่ายนะครับทวิตหากัน แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรออกมาเลย ก็ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นไปได้พอสมควร แต่ด้วยความที่ทั้งสองเกมมีความที่ต่างกัน ผมเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน หรือถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรก็ลองมาเดากันดูก็ได้ครับว่าจะเป็นเกมไหนหรืออาจจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรยังไง โค้ดที่เขาทวิตหากันอันนี้อาจจะเป็นการสับขาหลอกก็ได้ เรามาดูกันต่อครับ เรากำลังทำอะไรและทำทำไม Don't Starve Together เป็นหนึ่งในเกมเอาชีวิตรอดที่ท้าทายที่สุดณตอนนี้ อย่างไรก็ตามการออกแบบบางอย่างที่ใช้กับเกมต้นฉบับอาจไม่เป็นมิตรสำหรับเกมที่มีผู้เล่นหลายคน Don't Starve ต้นฉบับได้รับการออกแบบตามแนวคิดของผู้เล่นที่สามารถจัดการตัวเองได้ อย่างไรก็ตาม การเล่นหลายคนอาจไม่เข้ากับการออกแบบนี้เสมอไป นั่นคือสาเหตุใหญ่ที่เราไม่ทำตาม Don't Starve ภาคต้นฉบับ ใน Don't Starve Together เราได้ปรับหลาย ๆ อย่างให้เข้าที่เข้าทางขึ้น แต่สิ่งที่โฟกัสส่วนใหญ่จะอยู่ที่การจัดเตรียมความท้าทายแบบกลุ่ม เราคิดว่ายังมีบางจุดที่เราอยากจะปรับให้ดีขึ้น และหลาย ๆ คนก็แนะนำเช่นเดียวกัน ในส่วนที่เราจะมุ่งเน้นก็คือช่วงต้นเกมและช่วงท้ายเกม ในตอนนี้ก่อนที่คุณจะเริ่มกังวล เราเข้าใจดีว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ที่ประหลาด เป้าหมายของเราไม่ใช่การทำให้เกมง่ายขึ้น หรือทำให้เกมยากขึ้น เป้าหมายของเราคือทำให้เกมน่าสนใจขึ้นในแบบที่ผู้ชอบ Don't Starve และ Don't Starve Together สามารถจะเพลิดเพลินได้ ขณะเดียวกันเราก็เปิดโอกาสให้กับผู้ที่ไม่รู้จักเกมนี้สามารถเข้าใจได้ว่าเกมคาดหวังอะไรจากพวกเขา แต่ไม่ใช่ว่าผู้เล่น Don't Starve Together ทุกคนจะเหมือนกันหมด สำหรับบางคน Don't Starve Together นั้นง่ายเกินไป และสำหรับบางคนยากเกินไป สำหรับบางคนมันคือสิ่งที่มันเป็น และพวกเขาไม่ต้องการให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น เป้าหมายของเราในที่นี้คือ การนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจ สนุก และผู้เล่นทุกคนมีส่วนร่วม เพื่อปรับปรุงเกมในส่วนที่เราคิดว่าจะมีผลกระทบที่ยั่งยืน Roadmap นี้จะส่งผลให้เกมกลายเป็นเกมที่เข้าใจได้ง่ายขึ้น และเชี่ยวชาญได้ยากขึ้น เรามีบางส่วนที่ต้องการมุ่งเน้นเพื่อการบรรลุนี้ในแง่ของเนื้อหา เราจะวางแผนเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับ Charlie และ Wagstaff และผลกระทบจากการกระทำของพวกเขาที่มีต่อคอนสแตน การเปิดตัวความท้าทายในโลกช่วงท้ายของเกม เปลี่ยนคอนสแตนในรูปแบบที่ผู้เล่นต้องปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันหรือต่อต้านพวกเขา สิ่งนี้จะช่วยให้ผู้เล่นมีโอกาสพบทรัพยากรและไอเทมแบบใหม่ๆ ที่จะมีความสำคัญต่อการเอาชีวิตรอดเมื่อพวกเขาก้าวหน้าไปในเกม บางส่วนได้เปิดตัวไปใน Wilson Refresh แล้ว และเราจะดำเนินการต่อยอดไปตลอดทั้งปี ตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าเราต้องทำงานร่วมกันหรือต่อต้านพวกเขาระหว่าง Charlie กับ Wagstaff มันฟังดูเหมือนกับว่าเราต้องเลือกฝั่งเลย ก็ฟังดูน่าสนใจทีเดียวว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน มาดูกันต่อครับ แล้วผู้เล่นรุ่นใหม่ล่ะ สิ่งที่เราได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าก็คือ ผู้เล่นใหม่บางคนทำความเข้าใจได้ยากว่าควรทำอะไร ควรจะไปที่ไหนอาจหงุดหงิด หรือพลาดคอนเทนต์ไปมากหากไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างสำหรับพวกเขาเมื่อคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ เราจะพยายามทำให้มันง่ายขึ้นเล็กน้อย เพื่อทำความเข้าใจว่าควรจะเกิดอะไรขึ้นในเกม โดยไม่จำเป็นต้องทำให้เกมง่ายขึ้น ด้วยเหตุนี้เราจะดำเนินการเพิ่มเติมในบทสรุปและองค์ประกอบอื่น ๆ ของเกม ที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับตัวบ่งชี้ความคืบหน้าที่ช่วยผู้เล่นเห็นว่าตัวเองเติบโตผ่านสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในเกม บางคนอาจสังเกตเห็นว่าองค์ประกอบบางอย่างของ Wilson Refresh เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในตอนนี้เช่นกัน วิลสันทำหน้าที่เป็นตัวชี้นำความคืบหน้าของเกม โดยที่ไม่ต้องบอกว่าผู้เล่นควรทำอะไรตรงไหน ผังทักษะใหม่ของเขาสามารถชี้นำผู้เล่นให้ไปสู่เป้าหมายระยะยาวขณะที่พวกเขาสำรวจโลก เขายังค่อนข้างเป็นเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือโรยน้ำตาลใส่ ไม่มีอะไรน่ากลัวเกินไปสำหรับผู้เล่นใหม่ ตรงนี้นะครับผมคิดว่าผู้พัฒนาน่าจะคิดถึงเรื่องทำให้เกมเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มาสักพักแล้ว สังเกตได้จากการที่เขาใส่หนังสือที่บันทึกสูตรอาหาร และใบสูตรอาหารที่สุ่มได้จากที่ต่างๆ เข้ามาช่วยให้ผู้เล่นใหม่เล่นง่ายขึ้น ทางด้านของวิลสันที่ถ้าปลดแล้วก็จะปลดตลอดไปทำให้การเริ่มเล่นครั้งต่อไปของผู้เล่นใหม่เล่นง่ายขึ้นนิดหน่อย อาจช่วยทำให้เขารู้สึกว่ามีสิ่งที่ต้องทำเหมือนเห็นความสำเร็จได้เป็นรูปเป็นร่าง ซึ่งผู้เล่นเก่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้สนใจในสิ่งนี้ แต่จริงๆแล้วมันสำคัญกับผู้เล่นใหม่มากเลยทีเดียวครับ มาดูกันต่อ คนกล่าวได้ว่าการอัปเดตเนื้อหาหลักของเกม เป็นรากฐานที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งหมายความว่าเราจะใช้ระบบหรือคุณสมบัติที่สามารถปรับแต่งได้เมื่อเวลาผ่านไป การเรียกการอัปเดตเหล่านี้ว่า Quality of Life อาจจะไม่ถูกต้องนัก แต่จะเป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตเพื่อทำให้เกมโดยรวมดีขึ้นสำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่ แต่ก็อาจจะไม่เสมอไปด้วยระบบที่มีอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป การอัปเดตนี้เป็นแผนงานสำหรับเดือนเมษายน ในปัจจุบันจะเป็นการอัปเดตเนื้อหาส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องบทใหม่ นี่เป็นการอัปเดตเนื้อหาครั้งแรกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนงาน และจะน่าสนใจทีเดียว และนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ Roadmap ครับ ในตอนนี้อัปเดตที่พูดถึงกำลังเข้าอยู่ในเซิร์ฟ beta ถ้าหากสนใจไปลองกันได้นะครับ และถ้าหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับ ฝากการติดตามทางเพจ Facebook Xemandeen และทาง twitch.tv/xemandeen เอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ